ไม่ได้ อย่าเพิ่งปล่อยนะให้นี่วิ่งก่อนอย่าเพิ่งปล่อย เออนั่นแหละเพราะถ้าเพราะถ้ายังไม่ปล่อยเขาวิ่งเข้าไปเขาไปเหลือง ให้นี่วิ่งเข้ามาง้างแล้วค่อยปล่อย
บอลดิบอลดิ
เออ บอกแล้วเซนอ่ะ ไม่ไปเล่น
เนี่ยไอ้ลูกอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอก เรียบร้อยนั่นไงบอกแล้วเรียบร้อย เนี่ยคือการเข้าบอล
อ้าวเข้าแล้วครับ โอ้
เฮ้ยสั่งหน่อย
ขึ้นนำไปแล้วครับ Sutarat academy นะครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อย่างนี้ต้องมันแน่นะครับคราวนี้นะครับสิบห้านาทีสุดท้ายครับ
ขนาดนั้นนั่ง
มันไม่ฉลาดอ่ะ
ต้องไปฉลาด เอาดิเอาดิเอาดิ เดินจานไหนของจานไหนเดิน หอยนี้ดีไหมนี่ใส่ใส่
บังไว้ตัวบังไว้ตัว
ลงไปตามลงไปตาม
นี่ไอ้นายบังไว้ตัว
ลงไปตามอันนี้มันก็ตามลงไปเด้
ออกไปเลยนายบังแล้วอ่ะนายถอย
ถอยไป ตามไปดิแบ๊บ
ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ดูดู อ่า อ่าเสียดายครับ
เดิน อย่าไปหลงอะไรเขาเล่า ตามเหยียบเหยียบ เฮ้ยนี่มันก็ไปหลงเหยียบอะไรมันก็ยืนเหยียบไปดิ ไอ้การ์ดมึงต้องสั่งให้มากกว่านี้
อย่าทุ่มเทครับผม
เนี่ย
โอ้โห
การ์ดเอ้ยลูกอย่างนี้หนูยังไม่เอาบอลจากเท้าไม่ได้เลย
เอาละครับคู่ที่สูสีอย่ากระพริบตาครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอลคู่นี้
เฮ้ย ข้างบน นั่นแหละเก็บ เก็บ ขยับไม่โดน เอาดิไหนถึง ลงไปซ้อนลงไปซ้อนบังเลยบังบอลอยู่กลางตัว ไอ้บอลเอ้ยบอลอยู่กลางตัวมันแกล้งตัวหน่อยเว้ย ตามนั่นแหละตามเหมือนกันอ่ะ การ์ด การ์ด ไวกว่านี้ลูกต้องไวกว่านี้
ระวังอย่ามุดถุงนะลูก
เดินให้ชิด เอาเดินเอานะเดินเลยนะปีนแบนเลย เดิน เดินเดิน
อ่า
ไอ้แบมไม่เตะเขาไหม เตะเขาเหรอ
เอาน้ำแข็งเข้าไปหน่อยครับ
อย่าเกเรเล่นบอลอย่าเกเรถ้าเกเรไปต่อยมวย ถ้าเกเรไปต่อยมวยด้วย อ่า เล่นบอลไม่ทันเขาก็อย่าไปเก เดินเล่นที่บอล
โอ้โห เกือบได้ประตูครับ
มันออกมามันคว้า
ดูใครจะนิ่งกว่ากันครับคู่นี้
ตามตามนั่นแหละตาม
ใครจะนิ่งกว่ากันครับ
อย่าพวดนะอย่าพวดนะอย่าพวดถึงที่แบมเออ
เอาละครับ ได้ลูกฟรีคิกหวังผลนะครับ สำหรับ All Star
นี่มันขยับ ไม่ใช่จะไปไหนไม่ขยับ
ได้เตะมุมครับ
ไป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  ไปดิ
ยืนอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ต้องรีบ เดินเข้านี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้ไม่ใช่ ขวางนี้ขวาทุกลูกนะ ให้ขยับถ้าหนูนั่งได้อีกแค่สิบนาทีอ่ะสิบห้านาทีหนูวิ่งไม่ได้หนูขับไปจนเยอะเยอะข้ามหัว ก๊อตก๊อตอะไร ฉลาด
ข้ามหัวข้ามหัวข้ามข้ามหัวคืออะไร
เอาตัวหนึ่ง ข้ามหัวไอ้ก๊อตจะข้ามหัว ไม่รีบ เนี่ยเอาดิจันได้นั่นแหละเอาดิ ไม่ต้องพอไม่ต้องพอ
ไม่ต้องไปดี
บีม มึงทุ่มบอลไม่เคยฉลาดเลย กลับไปเตรียมไว้เลยนะ
ไหนไปไหนไป
เท้านั่นแหละนั่นแหละดีมากบังเนี่ยมึงดูน้องบังนี่เยี่ยม มึงดูน้องมันบังบังให้ง่ายๆ
ฟังเขาก็แค่กระจุกโทษ
เออบังเข้าไปดิ ตามตัวนะตามตัวนะตามตัวนะ ปล่อยเลยมันจะออกมาไหม
โอ้ย
ล้มไม่ล้ม
เตะเอาบอลลงให้ได้จันได้จันได้ เนี่ยลูกลูกเนี้ยจันไหนบอลที่มันลอยอ่ะกว่าจะหนูจะคิดจะบอลลงอ่ะมันเลยแล้วตัดเอาดิ เฮ้ยเดินดิ
ครับก็
เก็บไม่รีบ
ยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะครับ
โอเค
เวลาเรายังไม่หมดนะครับ
เอาดิ สั่งง่ายๆกัด
ถ้ายังไม่ หมดเวลาเรามี
ไอ้กัด
ความหวังกันนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับ
กัดสั่งให้เยอะสั่งน้อยเยอะ กัดมันทุ่มใส่หนูแล้วกัด
โอ้โห
ไม่รีบ
ไหนติดประตูไปที่ประตูน่ะ
นี่ถือว่า
เตะถึง
นิ่งทั้งสองทีมเลยนะครับ
แม่
นะครับเป็นโอกาสลุกขึ้นของ
แต่มันไม่มั่นใจอ่ะ
All Star นะครับ
เดิน ดีมาก
คนที่เล่นโทรศัพท์
ชิดใหม่ชิดใหม่
วางเลยอ่ะ
ชิดใหม่
ออกหลังอ่ะ
บีมพอแล้วค่อยเก็บของลูก
พี่การที่ถือติดมือไปอ่ะ
หันหน้าหันหน้า อย่าประมาทการ์ดมึงอย่าประมาท ตัด ตัดด้วยหัวลูก ดีมากครับ ไม่รีบ ไม่รีบรอน้องขึ้นหมด เยี่ยมเอาดิเอาดิ เอาใหม่ สาในตรงตรง เก็บเก็บ ให้ง่ายเก็บปีจับแล้วให้ลูก จับขาเลยซ้าย เยี่ยม ไม่ต้องรีบไม่รีบไม่รีบ
ไม่ได้แล้ว ไป
เดินเดินอย่าพูดนะสกอตดีมากเอาดิเหยียบไว้ดีมากสกอตเหยียบไว้ ถึง ไม่ต้องรีบไม่รีบไม่รีบไม่พูด ดีมากบีมแค่นั้น ข้างหลังลูก ทีเดียว โอเคไม่รีบ
อย่าเล่นดิเล่นดิ ไหนไปไปมาลองเล่นนี้
ไม่ได้ยกครับไม่ได้ยก
ต่อต่อ
วางให้มิดวางให้มิด ไปไปไปอีกนิด ถอยไวจ๊อบถอยไว เก็บ นิ่งๆอ่าเลี้ยงมาเลี้ยงติดตัวมาเหยียบไว้
ดูคู่นี้มันจริงๆครับ
มาจับไว้ เล่นเล่นได้เปรียบเล่น
สีคู่ขี้จริงๆครับ
ไป
เอาละครับเป็นโอกาสของ All Star บ้าง
กบกบกบเอากบออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อเหลืองกลัวคางคก ไปเร็ว
ใครปล่อยมาเนี่ย
เล่นลงเล่นอย่าเข้าไปดิก๊อต อย่าเข้าไปตะก๊อต
นั่นแหละไปเอาหน่อย
speed speed
แค่
speed นั่นแหละเดินกินแดนไปเรื่อย
เจ๊ ข้างในผีข้างในเดี๋ยวพี่จะสู้ไปข้างในจะแลกกันอยู่นู่นข้างในเออข้างในนั่นแหละ
ให้พี่เลยพี่น่ะ พี่แล้วเก็บหัวนะ
ซ้อนไปซ้อนเร็ว
ดีมากมาดิเดี๋ยวดีมากดีมากเน่ใส่เยี่ยม เอาดิจันไหน เอาดิเดินดิ เบอร์ห้า
ข้างบนอย่ารีบอย่ารีบ
ไม่รีบ ไม่รีบ
บนลูกข้างบน
ข้ามหัวไปไป ไปจันไหนให้นิดเดียว พีทหัวลูกเยี่ยม
โอ้โห โอ้ ไม่สวยไว้ตัวนี้
เบอร์ห้าอย่าลนนี่สมาธิหน่อยที่หายใจลึกๆหายใจลึกๆสมาธิหน่อย กดเทปดีมากไม่เป็นไรนี่
ดูตัวดูตัว
ทีเดียว ทีเดียวมาเดินมา
ไปไหนถึง
จานไหน ไม่จะหลบทำไมอ่ะ เรียบร้อยแล้วเฮ้ยออกแล้วจาน
เล่นไปเลยไหนเล่นดิ
เอาเลย
เล่นอ่ะเล่นเลย เฮ้ยเละฟังกรรมการฟังลูกหวีดฟังลูกหวีด
เบอร์สิบห้าห้ามขายนะครับเบอร์สิบห้าเนี่ย
ไป
ซ้าย ซ้ายแกนั่นแหละ แค่นั้นแหละเล่นง่ายๆ เนี่ยถ้าบอลเราอยู่กับตัวเล่นง่าย
ไหวไหมครับกรรมการดูนะครับ ไม่ไหวยกมือสิลูก
หายใจลึก
ไปเซตไปเซตไปเซตลงไปเซตไม่ต้องไปยุ่งกับเขาลงไปเซต
หายใจลึกๆ
ตั้งตั้งแล้วใส่เลยลูกเหมือนยิงอ่ะ
ครับยังมีเวลานะครับยังมีเวลา
นั่นแหละเก็บ เก็บไม่ต้องรีบอ่าดีมาก บ้า ไม่เป็นไรขอโทษก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอยไปถอยไปฟังคนเดียวบางคนเดียว บางคนเดียว
มาตรงนี้มา
ตัด เอาให้ชัวร์หน่อยลูกไม่รีบ
ขึ้น
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ทุ่ม เหลืองทุ่มเหลืองทุ่ม
สั่งกำแพงลูก เฮ้ยนิ่งๆกว่านี้หน่อยนิ่งกว่านี้ หน่อย นิ่งๆหน่อยลูก
กรรมการระวังออกจากสนามไม่ได้นะกรรมการ
เก็บเก็บเก็บบังให้ได้เออบังให้ได้ ไม่เป็นไรบังให้ได้ไอ้นี่มึงยืนอะไร
บอกแล้วกรรมการไม่เป่าให้เล่นเว้ย
อย่าฟาวอย่าฟาวอย่าฟาว
นัดอ่ะไอ้นี่เอ้ย
ดีมาก อย่าฟาวเล่นไปเถอะเล่นไปเรื่อย อย่าฟาว นั่นแหละตามมา
ไหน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 ตัด
ถึงถึงเลยตามดิดึงดิดึงกันดึงกระแทก
ตัดตัดตัดเลย ตัด
กระแทก
ได้แล้ว
เก็บ
ไอ้ไป
นิ่งๆหลังเข้าบังไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้โอเค มุม
มุม
ไอ้เรื่องหลังเข้าเนี่ยมึงหัดมองกันหน่อย เขาเข้ามามาเอาบอลจากตีทุกทีเลย ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกส่งคิกให้ตัวเอง เรียบร้อยแล้ว ดูหน้าดูบอลปล่อยพี่กัด ดันดันขึ้นมา ที่เดิมลูกกัดเอียงตัวหน่อยอ้าวเอียงตัวจริงๆเลยมึง
เตะใส่เตะใส่โค้ชแล้วเว้ย
เอียงตัวหมายถึงเอียงตัวนู้น
ทดหนึ่งนาทีครับ
ชิดตัวชิดตัว ตัดก่อนนะลูกหัดตัดก่อนหัดตัดก่อนข้ามหัวตัดนั่นแหละตัดก่อน ไปนี่ พอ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  นาทีเดียวลูกยืนนิ่งๆดักสบายๆเลย
นี่ไหนไอ้มาเร็ว
ถึง กล้าเล่นบังดิบังเลย
ตัด
เออไม่ได้
ตุ้ม
ไม่รู้ดิไหน
ไม่ต้องรีบรีบไปไหนอะ
อ่ะแล้วไปรีบไปรีบ
ข้างบนข้างบน
ข้างบนลูก
ไปไปพี่ไปไม่เป็นไร
เหลือง
จะหมดแล้วลูกเหลืออีกสามสิบวิ บังอ่ะบังมันต้องอ่ะแค่นั้นกางแขนไว้โอเค นั่นแหละแค่นั้นแค่นั้นลูกบังแค่นั้น
โอ้ยใส่เสียไก่ เค เอฟ ซี ด้วยแม่ง
ก็ไป
ข้างบนจัดไอ้
ไหนไหนตัดแล้วไหน
อ่าเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย เก็บไปเรื่อยข้างบนอย่างเดียวเก็บแต้มไปอย่างเดียวพลิก
ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
ตุ้มตุ้ม
ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยเขาเตะไม่เป็นไรปล่อยเขาเตะ
ปีข้างในข้างในเข้าไปข้างในเออ
ใส่พลิกพลิก ไม่เป็นไร ฉลาดเวลาเขาเตะฉลาด ฉลาดให้เขาเตะ
ดีแล้วลูกไหนไหนไหน
เดิน เวลาเขาเตะหนูฉลาดฉลาดหน่อยฉลาดให้เขาเตะ เขาอยากเตะเปิดให้เตะเลย
เอาละครับ หมดเวลา